เดี๋ยววัน หลังวันจันทร์นี้น่าจะมีปัญหาถอดมันดูเลย ถ้าไม่ลูกปืนก็แกนนี่แหละ เปลี่ยนหาย จะทำคันนี้ก่อน คันนี้เสร็จแล้ว
ก็ได้ก่อน
อันนี้โซ่มีปัญหา แตก2จุด ก็เลยขี่ไปตก แก้ไขแล้ว เดี๋ยวพอดีติดธุระ
แล้ว
เดี๋ยวค่อยมาใหม่
เดี๋ยวก็ รอบเย็นมาก็ควาย
<laughs> โอเคโอเค เรียบร้อยเรียบร้อย มันแตก2จุด ก็เลย ตัดแต่งใหม่ ใส่ข้อต่อโซ่ตัวใหม่ไปหนึ่ง ตัว ก็เสร็จแล้ว นะครับจักรยานคันนี้ โซ่ขาด ก็เลยจัดข้อต่อโซ่ไปให้ใหม่ นี่ครับ ลูกกลิ้ง ที่จะเป็นโซ่เลส แต่ลูกกลิ้งเล็ก นี่เป็นลูกกลิ้ง โรลเลอร์ใหญ่หน่อย เรียบร้อย เดี๋ยวฉีดสเปรย์ก่อนนะ หมุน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  เอามือหมุน เอาหมุนหมุนเบาๆเลยหมุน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 เลยหมุนเลยหมุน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  เอาหมุน หมุนเบาหมุนเบาเดี๋ยวไปขี่ดูได้ถ้าติดขัดเอามาซ่อมเด้อถ้าขี่ได้ก็ไม่เป็นไร ลองขี่ดูก่อน ลูกกลิ้งมันแห้งหมดแล้ว ลองขี่ดูกัน นี่ลูกปืนก็รวมมาแล้วนี่ขี่ถ้าขี่ได้ก็ใช้ไปก่อนพังเอามาซ่อมเด้อ เบาๆ รถไปแล้ว โอเคเรียบร้อย ยางมันโล้นหมดแล้ว โอเค ได้แล้ว โอเคเรียบร้อย โอเคเรียบร้อยเก็บก่อน เดี๋ยวจะล้างซุ้มล้อด้วยนะครับที่โคลนขี้ดินเยอะนะครับ ต้องสาดน้ำให้เปื่อยก่อนนะครับ ก็ดูดล้างอัดฉีดภายใน ทั้งคันนะครับภายในภายนอก โคลนขี้ดินนะครับเอาออกให้หมด โอเค โอเค โอเคไปแล้ว